มัคคามัคคา ท่านอธิบายว่า หนทาง มรรค ทางอันนี้เป็นทางของพระอริยเจ้า หรือพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ท่านดำเนินมาแล้ว ถึงจุดหมายปลายทางคือที่ประสงค์ท่านแล้ว ท่านจึงได้ เทศสั่งสอนพวกพุทธศาสนิกชนผู้ต้องการอยากจะพ้นจากทุกอย่างท่าน มรรคมี8ตามอาการมีถึง8อย่าง สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบสัมมาวายามะไอ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวการงานชอบชีวิตชอบ ความเป็นอยู่ชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบสัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นชอบ ถ้าพูดถึงเรื่องมรรค คล้ายๆกับว่าเป็นการเดิน แต่ว่าการเดินทางอริยมรรคเนี่ยไม่ใช่เดินด้วยเท้าหรือด้วยยั่วยานพาหนะต่างๆ ท่านแสดงว่ามรรควิถี คือดำเนินด้วยจิต คำว่าดำเนินในที่คนเราส่งใจไปแล้วล่ะครับนี่ คล้ายๆว่าจะดำเนิน ไปโดยลำดับจนถึงมรรคผลนิพพานเป็นชั้นเป็นภูมิไป และมีอาการก้าวเดินไป ความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่เดินไปหน้าไม่ใช่ถอยหลัง ถ้าเป็นอริยมรรคแล้วอยู่คงที่ ไม่ได้เดินไปหน้าก้าวหลังอยู่คงที่เลย มรรคอันนี้เป็นมรรคภายในเดินด้วยใจ คือว่าเข้าไปถึงใจแล้ว ใจสงบเสียก่อน จึงจะเกิดสัมมาทิฏฐิ ท่านยกสัมมาทิฏฐิขึ้นเป็นเบื้องต้น ถ้าจะพูดตามหลักความจริงแล้ว ถ้าหากไม่มีสัมมาสมาธิ หรือสัมมาสมาสติแล้วสติชอบสมาตั้งใจชอบแล้ว สัมมาสมาธิก็จะไม่เกิด สัมมาสมาธิคือความเห็นชอบ จิตคนเราตกลงท่าหวั่นไหวแล้วไม่เห็นชอบสักที จิตของเราถ้าไม่กลงแน่วแน่เป็นสมาธิ หรือสมาสติระลึก ในที่ชอบแล้ว ไม่มีวันจะเห็นของจริงไม่เป็นสมาธิเลย เช่น คนเราเกิดขึ้นมานะ เกิดแก่เจ็บตายเห็นด้วยกันทั้งนั้น ทั้งตนเองก็มีอยู่ความแก่ความเจ็บความตาย ทั้งคนอื่นก็เห็นอยู่ทุกข์ทั้งหลายมีอยู่ในร่างกายของตนและคนอื่น แต่ทำไมมันไม่เบื่อหน่าย ทำไมมันจึงไม่เบื่อไม่หน่ายทำไมมันจึงไม่สลัดออก ทำไมจึงทิ้งไม่ได้ อันนั้นก็เนื่องจากสัมมาสมาธิไม่มี ทำไมสัมมาสมาธิจึงไม่มี ก็เพราะสัมมาสติสัมมาสมาธิไม่มี ถ้าหากคนไหนผู้ใด มาตั้งใจอบรมสัมมาสมาธิ คือปล่อยวาง อารมณ์ให้จิตหวั่นไหว ส่งไปตามอารมณ์ต่างๆจิตแน่วแน่ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ต่างๆแล้ว สัมมาสมาธิจึงจะเกิด สัมมาสติสมาธิจะเกิด ความที่จิตตั้งมั่นเท่านั้นน่ะ ทำให้ ปัญญาสว่างแจ่มจ้าขึ้นมาเลย ถ้าเราจะอุปมาเปรียบ เหมือนกับแสงไฟหรือแสงเทียน ถ้ายังมีลมพัดหวั่นไหวอยู่แล้ว แสงจะรีลงไปบางทีอาจจะดับเลยก็ได้ ถ้าหากลมไม่พัด แสงไฟตั้งกลงแสงเทียนก็ช่างแสงอะไรก็ตาม แสงสว่างจะ จ้าออกเต็มที่ จิตคนเราถ้าหากหวั่นไหวต่ออารมณ์แล้วจะไม่มี สัมมาสมาธิก็ฉันนั้นเหมือนกันความเห็นชอบไม่เกิดเด็ดขาด เหตุนั้นเบื้องต้นท่านจะให้ อบรมสัมมาสมาธิคือจิตให้ตั้งมั่นแน่วแน่ซะก่อน ถึงว่าสัมมาสมาธินั้น เป็นหลักใหญ่ ในการที่จะให้เกิดความเห็นชอบ ถ้าหากว่าได้ สัมมาสมาธิคือความเห็นชอบไอ้สัมมาสมาธิไอ้สัมมา สมาธิคือความตั้งใจมั่นแล้ว มาเพ่งพิจารณาดูเถิดคราวนี้ ในอัตภาพร่างกายของตนและคนอื่น ว่าเกิดขึ้นมาเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์หรือความวุ่นวี่วุ่นวายทั้งหลายเป็นทุกข์จะเห็นชัดขึ้นมาทีเดียว เราเป็นของน่าเบื่อหน่ายจริงๆ นอกจากนั้นอีกยังจะเห็นชัดลงไปแล้วเป็นเหตุให้ สังเวชสลดใจในตนเอง ว่าตนละ หลงและมัวเมาใน กองทุกข์มานมนาน โดยที่ไม่รู้จักว่าเป็นทุกข์ เพลินมัวเมาอยู่กับทุกข์แท้ๆเข้าใจผิดว่าทุกข์เป็นสุข นี่ที่มันไม่เป็นสมาทิฏฐิให้ ถ้าหากว่าจิตเป็นสมาธิคือตั้งใจมั่นแล้ว จิตไม่หวั่นไหวดังอธิบายมานั้น จะเกิดความรู้ชัดขึ้นมาทีเดียวคือตัวสมาทิฏฐิเท่านั้น ว่าอ๋อเป็นทุกข์จริงๆเกิดขึ้นมาในโลกอันนี้ แล้วก็เป็นเหตุให้เบื่อหน่าย สลดสังเวชในตนของตน ว่าตนหลงมัวเมาในกองทุกข์มานมนานแล้ว นี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ไม่ได้เดินไปอื่นไกลหรอก เข้าถึงจิตตรงนั้นแหละตรงจิตเป็นสมาธิเนี่ย ไม่ได้เดินไปไหนเข้ามามรรคแปดนั่น ตรงนี้แหละเดินเข้าถึงจิตตรงสมาธินี่แหละคือจิตตั้งมั่นนี่แหละ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วคราวนี้ ความเห็นชอบขึ้นสมาธิก็เกิดขึ้นในที่นั้น คราวนี้เมื่อได้หลักอย่างนี้แหละคราวนี้ง่าย ความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้วสบาย สัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันโตการงานชอบสัมมาชีโว ความเป็นอยู่ชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิ กระวนมาของเก่านั่นอีกแหละ ชอบหมด พอสัมมาสมาธิสมาธิที่เกิดขึ้นหมู่นั้นเป็นบริวารวิ่งตามกันหมด อันเดียวกันหมดชอบด้วยกันหมด นี่จะอธิบายให้ฟังโดยลำดับ เมื่อสมาธิคือความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้ว ตกลงว่าได้เห็นชอบเป็นจริงตามเป็นจริงอย่างนั้นแล้วว่าเป็นทุกข์อย่างนั้นแล้ว ใครจะสามารถหมกมุ่น และใครจะไปหลงมัวเมา ในเรื่องทุกข์ ต่างคนก็จะมาแต่ดำริคิดตริตอง ที่จะออกจากทุกข์ด้วยวิธีต่างๆถ้าจะพูดอย่างหยาบๆ เห็นทุกข์ก็มีอันอยู่กิน แล้วก็พยายามที่จะ ปรารภที่จะ ทำมาหากิน เรียกว่า ดำริชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบ คือมันชอบในการที่ว่าจะทำตนตนให้พ้นจากทุกข์นั่นเอง ในทางธรรมที่ท่านลำดับไว้ ดำริในการที่จะออกจากกามคุณห้า ดำริในการที่จะไม่พยาบาท อาฆาตจองเวร หลายเรื่อง ไม่ชอบทั้งนั้นเรื่องชอบทั้งนั้น ไม่ได้ดำริที่จะไปอาฆาตพยาบาทคนอื่น และไม่ดำริในการที่จะ ไปฆ่าฟันนั้นแทงคนนั้นคนนี้ เพราะเห็นชอบ ปัญญามันมีอยู่แล้วปัญญาทางชอบมีเยอะมีที่แต่จะ พยายามทำคุณงามความดีเพื่อให้พ้นจากความชั่ว สัมมาสังกัปปะ ไม่ได้เดินไปที่ไหน ความเห็นชอบเกิดขึ้นแล้วก็ดำริที่จะหนีจากความชั่ว บาปกรรมหรือทุกโทษทั้งหลายเหล่านั้น ก็เลยเป็นดำริชอบขึ้นมา ตรงนั้นแหละ ตั้งหลักตรงนั้นแหละก็ปรากฏขึ้นตรงนั้นแหละดำริชอบก็ปรากฏที่นั่น มีขึ้นมาในที่นั้น ท่านเรียกว่าปัญญา เห็นชอบแล้วก็ปัญญาคือดำริชอบก็เกิดขึ้นมา แล้วก็ มีสัมมาวาจาแล้วคราวนี้ วาจาชอบ ไม่ใช่จะไปพูด ไม่พูดกับใครพูดในทางที่ ไม่เท็จไม่โกหกอย่างนั้นอย่างนี้ไปไม่ได้ไปพูดที่ไหนหรอก ท่านพูดทำไมมรรคแปดนั้นพูดถึงเรื่องเวลานั่งสมาธิภาวนา จิตที่มันเข้าถึงสมาธิภาวนา เกิดปัญญาในขณะนั้น ถ้าไม่ได้พูดออกไปข้างนอกไม่ได้ไปหาพูดจากับใคร ความดำริ ความวิตก เป็นเหตุให้เกิดวาจา เหตุนั้นความดำริและความวิตกนั้นท่านเรียกว่าวาจา วาจี วาจีเทศ ทั้งความดำริและความวิตกแส่ สายหาหนทางที่จะออก มันเป็นวาจาแล้วนะ จาชอบแล้วนะ ไม่ใช่แส่สายหาในทางที่จะเข้าไปยึด นั่นเป็น มิจฉาวาจา ส่วนสัมมาวาจานั้นแส่สายหาหนทางที่จะหนีจากนั้น คิดนึกตรึกตรอง วิตกวิจาร แสวงหาหนทางอยู่ตลอดเวลา อันนั้นเป็นวาจาชอบ คราวนี้การงานก็ไม่ได้ทำอะไรอีกละ นั่งหลับตาภาวนาไปทำงานอะไร มรรคแปดเป็นกิจของสมาธิมรรคแปดเป็นกิจของใจ เป็นการงานของใจไม่ใช่การงานทางกายทางวาจา เมื่อวาจาก็ไม่พูด ทางกายก็ไม่ทำงานอะไรหรอก กายนั่น จะไปทำอะไรอีก ตาก็หลับ ขาก็นั่งขัดสมาธิ มือก็ประสานกัน แล้วจะมีงานอะไรอีก สัมมากัมมันตะคือการงานที่ชอบ จิตทั้งหลายแหละที่ทำมา ความพยายาม ความตรึกตรอง ในทางที่จะหาช่องหาหนีหาทางหนีจากทุกข์ มันเรียกว่านั่นเรียกว่าการงาน การงานของจิต ความรู้ความเข้าใจความฉลาดเฉียบแหลม รู้ตามเป็นจริงอันนั้นก็เป็นการงานของจิตคือสัมมาทิฏฐิ หรือต่อไปในข้างหน้า เช่นการพยายาม เช่นการ มีสติ ชอบก็ดี ตั้งจิตชอบก็ดี อันนั้นก็เป็นการงานของจิตเหมือนกัน พอ เมื่อเรา ไม่มีงานทางภายในภายนอกมีแต่งานภายใน เป็นไปเพื่อพ้นจากทุกข์เป็นไปเพื่อสลัดสละ ความชั่วและกองกิเลสบาปธรรมทั้งปวงหมด นั่นเรียกว่าการงานชอบ การงานก็ชอบดำริก็ชอบวาจาก็ชอบ เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ความเป็นอยู่ของผู้นั้น แม้จะครู่หนึ่งขณะเดียวก็ตาม เรียกว่าความเป็นอยู่ชอบ ชีวิตความเป็นอยู่ชอบ สัมมาชีโวเรียกว่าชีวิตชอบ ที่อธิบายกันว่าทำมาค้าขายโดยสุจริตไม่คิด คดทรยศอะไรต่างๆอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นไม่ใช่ สัมมาชีโวของมรรคแปด สัมมาชีวะในตอนนั้นเป็นสัมมาชีวะทั่วๆไป ส่วนสัมมาชีวะมรรคแปดคือเป็นอย่างนี้เอง มีความเป็นอยู่ชอบอย่างอธิบายมานี่เอง นี่เรียกว่าสัมมาชีโว สัมมา วายาโม ก็การเพียรมาแต่ต้นพยายามมาแต่ต้นทุกสิ่งทุกประการ ที่ต้องการอยากจะ ละความชั่วประกอบด้วยคุณงามความดี เพื่อให้พ้นจากทุกข์ มันเป็นความเพียรนั้นถูกต้อง ตามหลักธรรมคำสอนพระเจ้าเป็นความเพียรชอบแล้ว สัมมาสติ การระลึก ไม่ได้ระลึกออกนอกลู่นอกทาง ระลึกตามแนวที่ปฏิบัติมานะที่ดำเนินมานะตั้งแต่ต้นมานะ สติตัวนั้นน่ะ ตามระลึกได้อยู่เสมอรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าเราถูกเราผิด จิตของเราตั้งอยู่ด้วยอาการยังไง พิจารณาอะไรอยู่ มันก็เป็นเรื่องสัมมาสติสติตั้งมั่นอันนี้ที่ชอบ ที่ท่านว่าไปทั้งเรื่องตั้งอยู่ในสติปัฏฐานสี่มันก็ถูกแล้วนี่ กายาเวทนาจิตตาธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานกายเวทนาจิตธรรมมันก็ถูกแล้วนี่ พิจารณากายก็พิจารณาทุกอย่างอธิบายมาในเบื้องต้น พิจารณาเวทนากับพิจารณาทั้งเรื่องอารมณ์ทั้งหลายที่เสวยสุขทุกข์ ก็อย่างอธิบายมาแล้วนั้น พิจารณาจิตก็ไม่เห็นจิตอยู่ทุกขณะ อย่างความเพียรที่เราพิจารณาอยู่นั้น ว่าจิตของเราเป็นอะไรตัวยังไงอะไรที่ของผูกพันอยู่กับอะไร ละอะไรถอนอะไร อันนั้นเรียกว่า ถูกต้องแล้ว สติปัฏฐานแล้วนะ จิตธรรม ที่เราพิจารณามาทั้งหมดที่เราดำเนินมาทั้งหมดนั้นเป็นธรรมทั้งนั้นไม่ใช่ของใคร ใครจะไปยึดไปถือเป็นของตนของตัวไม่ได้ ธรรมทั้งหลายเหล่านี้หากเป็นอยู่งั้นนี้ผู้ใดไปปฏิบัติเข้าไปถึงตรงนั้นเนี่ยรู้ให้เห็นอย่างนั้นแต่ว่าใครจะเอาไปเป็นเจ้าของไม่ได้ จะทิ้งก็ไม่ได้ ทิ้งก็ไม่หนีเอาเป็นของตนก็ไม่ได้ มันเป็นธรรมอันหนึ่ง ถ้าใครเข้าไปถึงตรงนั้นไปเห็นธรรมรู้ธรรมเข้าใจธรรม เราสมมติเรียกว่าถึงธรรมเห็นธรรมได้ธรรมแต่ให้จริงเปล่าไม่ได้อะไรแล้ว เพียงแต่ไปรู้เพียงแต่ไปเห็น ว่าธรรมอันนั้นเป็นอย่างนั้นอันนั้นแล้วจะเอามาเป็นของตนไม่ได้ถ้าเอามาเป็นของตนมันไม่เป็นธรรมไปแล้ว มันกลายเป็นโลกไปแล้ว สิ่งใดทั้งปวงหมดถ้ามาเป็นตนแล้ว ว่าเอามาเป็นกูเป็นเราเป็นเขาแต่แล้วไม่ใช่ธรรมเลย ธรรมก็เป็นอธรรม ธรรมที่ไม่ดี ธรรมแท้ธรรมจริงธรรมบริสุทธิ์ไม่มีกูไม่มีเราไม่เขา เราไม่เข้าไปยึดเอามาเป็นของกูและของเราของเขา ถือเป็นสภาพอยู่อย่างนั้น นั่นก็เป็นธรรม นั่นก็เป็นเรียกว่าธรรมมาแล้วนะก็อยู่ในสติปัฏฐานสี่เหมือนกัน นี่สติ นั้นมีอย่างนี้เรียกว่าสติชอบ เมื่อสติชอบสัมมาสมาธิก็อธิบายในเบื้องต้น ถ้าสัมมา สมาธิมันเป็นสัมมาสมาธิไปแล้ว สมาธิก็ไม่เกิดดังอธิบายมาในเบื้องต้น เบื้องต้นกับเบื้องปลาย ประมวลเข้ามาหากัน ทั้งนี้ทั้งเบื้องต้นทั้งเบื้องปลายและท่ามกลาง รวมเข้ามาอยู่ที่จิตอันเดียว จิตเป็นผู้ดำเนินคนเดียว ท่านแสดงว่า มรรคมีอันเดียวก็คือมันอันเดียวอย่างนี้เอง มรรคมันมีทั้งสองทั้งสาม อันเดียวเท่านั้น อันนี้ว่าถึงเรื่องอาการ คนเราน่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายไล่ไปเถอะ จะไล่ถึง8ถึง9ก็เอา ไล่คนเดียวนี่แหละ ในคู่ผู้เดียวนี่แหละ มรรคแปดก็ฉันนั้นเหมือนกัน จะไล่อาการของมรรคมันก็มีถึง8แต่ว่ารวมอยู่อันเดียวจึงเรียกว่า มรรคมีอันเดียวมรรคแปดมีอันเดียว ถ้าใครยังไปไล่มรรคแปดเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามไปแล้วแล้วเท่านั้นไม่ถึงมรรคสักที ถ้าไม่เห็นมรรคเป็นอันเดียวเมื่อไหร่แล้วนั่นละจึงจะถึงมรรคแปด ถ้าหากเป็นมรรคสมังคีกับมรรคอันเดียวต่างหากกันนี้คนเรื่องกันนี้ ถ้าหากเป็นมรรคสมังคีแล้ว พิจารณามรรคทั้งแปดนี่แหละคือศีลสมาธิปัญญา พูดถึงเรื่องศีลก็เป็นสมาธิพูดถึงเรื่องสมาธิก็เป็นศีล พูดถึงเรื่องศีลสมาธิก็เป็นปัญญาพูดถึงปัญญาก็เป็นศีลสมาธิปัญญา เป็นศีลสมาธิ อันนี้ก็อีกแล้วมีน้ำ มีคุณค่าเท่ากัน แต่น้ำหนักต่างกัน ทั้งแปดนั่นนะมีน้ำหนักต่างกัน แต่คุณค่านั้นเท่ากันขายได้ราคาเดียวกัน เพราะฉะนั้น มรรคแปดถ้าหากรวมเป็นอันหนึ่ง คือว่าอะไรก็ถูกหมดในที่เดียวอยู่ในที่เดียวเห็นชัดในที่เดียว แล้วก็เลยหายสงสัย ในเรื่องธรรมทั้งหลาย ไม่มีกังขาวิจิกิจฉาอะไรต่อไปอีก พูดไหนมาถูกนั้นหมด ธรรมทั้งหลาย 84,000 วัฏขันธ์หรือโพธิปัจจยธรรม37จะพูดตรงไหนมาลงนั้นหมด เนียนเดียวหมด อยู่ตรงนั้นทั้งนั้น นี่ใช่ว่าอยู่โดยการที่ไม่พิจารณาเลยมีอีกอย่างหนึ่งไหม อยู่โดยการที่ไม่พิจารณาคือจิตที่มันสงบเป็นอารมณ์เอกคตา และคิดอะไรไม่ออก โดยอนุมานนะว่าอยู่นี่หมดอันนั้นก็ยังไม่ถูก จิตที่มีอารมณ์เดียวที่เรียกว่าเอกตา คือไม่คิดหน้าคิดหลังคิดไม่ออก ว่าอยู่อันเดียวอันนั้นก็ยังไม่ถูก ถ้าเป็นมรรคสมังคีจริงๆจิตใจปลอดโปร่งคือตัวปัญญา สว่างแจ่มจ้าเกิดขึ้นในที่นั้นชัดเจนในที่นั้น พิจารณาอะไรมันชัดลงแห่งเดียวอยู่ในที่เดียวหมด จึงจะเป็นมรรคสมังคี มรรคสมังคีเนี่ยเป็นองค์อริยมรรค ตัดกิเลสประหารกิเลส ตามภูมิชั้นนั้นๆเช่นโสดาสกิทาคานาคา ก็ต้องใช้มรรคสมังคี อันนี้ ประหารกิเลสในมรรคมันภูมินั้นๆ นี่อธิบายทั้งเรื่องมรรคแปด ให้มันครบบริบูรณ์ ในอริยสัจธรรมทั้งสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อันนี้เป็นการสุดท้ายคือการมรรคแปด ให้พากันเข้าใจและพิจารณาดูในนี้ ถ้าหากว่า ยังทำไม่ได้หรือพิจารณาไม่ถึง ก็อย่าพากันทอดทิ้งถึงเรื่องทำ สมาธิให้มันลงซะก่อน อันนั้นเป็นพื้นฐาน พื้นฐานคุ้มฐานยังไม่ทันมีไม่สามารถที่จะรับธรรม คือมรรคแปดนี้ได้ ถึงมรรคแปดนี้ก็ไม่สามารถที่รับรองไว้ได้เมื่อไม่มีที่รับรองมันก็ไม่ปรากฏเห็นขึ้นมาในที่นั้น เพราะฉะนั้นถึงยังไม่เห็นก็อย่าไปทอดทิ้ง หัดอบรมสมาธิให้มันหนักแน่นไปก่อน อย่าไปทะเยอทะยานดิ้นรนอยากจะให้เห็นโน่นเห็นนี่แหละยิ่งไปกันใหญ่ ความอยากนั้นเป็นเหตุ ธรรมะท่านละให้ละความอยาก ธรรมะไม่ใช่ของเอาธรรมะเป็นของสละ ถ้าสะสมแล้วไม่ใช่ธรรมทั้งนั้น เป็นธรรมเป็นอกุศลธรรม เป็นอธรรม ที่เรียกว่าธรรมนั่นแหละจะเป็นอธรรมเอาอะขึ้นมา ไม่ใช่ธรรมดีธรรมไม่ดีคำว่าอธรรมในที่นี้ เพราะฉะนั้นทุกๆคนต้องพากันสนใจและตั้งใจปฏิบัติ ตอนนั้นก็สามารถที่จะให้ ได้รับผลประโยชน์เกิดจากการพิจารณาโดยในที่อธิบายมา ด้วยประการ